สวัสดีค่ะ สุขสันต์ Mother's Day กับรายการ Enjoy Everything Channel นะคะ วันนี้พวกเราและทีมงานแก๊งลูกหมูจะพาไปดูของแต่งสวนที่ใหญ่ ที่น่าสนใจมากๆติดตามชมไปพร้อมๆกันนะคะ สุขสันต์วันแม่กันทุกๆคนนะคะ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรายการใหม่จะได้ไม่พลาดก่อนใครเพื่อนนะคะ ฝากกด Subscribe ไลค์แชร์ให้กับรายการขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้พวกเราจะมาดูของแต่งบ้านแต่งสวนต้นไม้ดอกไม้สวยๆกันที่ Virginia Nursery ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วในรายการ Enjoy Everything Channel นะคะ Enjoy Everything Channel ช่องนี้ไม่มีดราม่า วันนี้วันอาทิตย์นะคะ Mother's Day Happy Mother's Day กันทุกๆคนนะคะคุณแม่ วันนี้เราจะพากันมาดูของแต่งสวนณที่นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูป้ายข้างหลังนะคะ นี่นะคะ Virginia Nursery ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่ามีอะไรน่าสนใจนะคะ ดูของแต่งสวนกันสวยๆไปแต่งบ้านเรานะคะ เด็กๆพร้อมกันแล้วค่ะนะคะนู่นค่ะเราจะไปตรงนี้ Virginia นะคะ Happy Mother's Day กันทุกๆคนค่ะ Let's go มากเลยนะคะ ไปดูกันค่ะ เด็กๆของเราไปไหนกันแล้วเนาะโน่นหลังเขาชอบแต่งสวนแต่งบ้านค่ะ ไปเอารถเข็นกันค่ะ โอ้เทนี่ยิ้มหน่อยเทนี่ฮัลโหลต้นหมากต้นไม้นะคะ สวยค่ะ สวยมากๆดูสิคะเย็บว้าวคิงคองไปดูคิงคองกันค่ะ เหมือนมาสวนสัตว์เลยค่ะ ดูสิคะ เลิศค่ะ เลิศของแต่งสวน
I
เย้
I want
Come here
the
go this way ราคาเท่าไหร่ลูก ลองดูให้หน่อย twenty-four นี่นะคะ ไม้แขวน เดี๋ยวเราต้องคว้ากลับไปแต่งสวนที่บ้านกัน อันนี้เหมือนฟาร์มอินเดียบ้านเราเลยซีดค่ะ โอ้ดูความอลังการสิคะ อยากได้อะไร ว่ากันไปดอกไม
And look, watermelon seed.
้ โอ้ยแตงโม
Watermelon seed.
อู้ You like?
Strawberry
Yep.
and watermelon
You want to our garden?
and tomato.
You want to growing in our garden? อุ้ยโอเค
ละลาน Okay.
ตามากค่ะ นี่เป็นพวกเฟิร์นนะคะ แม่บ้านชอบเฟิร์นแบบนี้ นี่แบบนี้ ดูกันนะคะ ซูมกันให้ดูเขียวๆค่ะ ว่าจะทำกระเช้าลอยฟ้าด้วยไอเดียนะคะ ไปเลือกดูสักต้นสองต้นนะคะ แปลกไปใหญ่ค่ะ ดูนะคะ ใบเฟิร์นปกติเราเห็นแบบอย่างนี้ใช่ไหม อันนี้เป็นแบบนี้ใบเล็กๆอ่ะ น่าสนใจมาก ไปทำกระเช้าลอยฟ้ากันค่ะ ค่ะ แม่บ้านจะจัดสวนแบบกระเช้าลอยฟ้าในพื้นที่แคบๆ วันนี้เรามาดูพลูด่างกันนะคะ ให้ลูกสาวเลือกค่ะ ต้นสวยๆให้คุณแม่สองต้นนะคะ ลองดูลูก ดูให้คุณแม่นะคะ ไป Happy Mother's Day กัน ดูต้นหมากต้นไม้จัดสวนกันนะคะ เด็กน้อยของเราค่ะไม้บ้านเรานะคะ ที่นี่เขาเรียกออคิดค่ะ นี่ก็แปลกๆ ต้นอะไรก็ไม่รู้ดูซิ ดูลักษณะเขา พามาดูกัน อะไรที่จะเข้ากับคอนเซปต์สวนเราได้บ้างนะคะโกศลบ้านเราก็มีค่ะ มีสองพันดูสิคะหิ้วกันไปหน้าตั้งนั่นแหละสองพันค่ะ อันนี้เห็นไหมคะ ต้นโกศลบ้านเราก็มีเห็นไหม หลายพันเลยดูสิคะโซนกระถางทางนี้ How much? อ๋อ ชิปชิปถูกกว่า นี่เห็นไหม มาดูนกค่ะ ดูสิคะ ไม้ด้านในก็มีอีกนะคะต้นหมากต้นไม้สวยค่ะ นี่เหมือนต้นสาเกบ้านเราอ่ะ ดูสิคะ เด็กที่ไหนมารอ เหมือนเป็นแลนด์มาร์คของเวอร์จิเนียนะที่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ
I'm a crocodile.
ก็มี เหรียญอยู่ข้างล่าง
I'm a crocodile.
เป็นความเชื่อนะคะ อ่า เด็กๆโยนเหรียญกันนะคะเทนนี่ it's your your turn. Put under water for good luck.
Oh, good boy. Well done.
I got wet actually. I was lucky.
นะคะ บ้านเราเรียก mobile ที่นี่เรียก mobile ไม่ได้ mobile หมายถึงโทรศัพท์นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ไหนอ๋อลูกชอบอันนี้เหรอคะอ๋อเหมือนที่บ้านเราใช่ไหม Yeah, you like this one? Yeah. How much? นกก็มีนะคะ ดูสิคะ โอ้ good idea. You see? ตัวน้อยเราชอบ Come here. สวยนะคะ ของแต่งบ้านนะคะ อันนี้เป็นโซนเซรามิกนะคะ เต่าเล็กเต่าน้อย ตัดได้ยอดเยี่ยม สุขสันต์ Mother's Day กันวันนี้ ค่ะนกอีมูเขาโซนดอกไม้ค่ะ สวยมาก Artificial ใช่ไหม อ๋อ ดอกไม้ปลอมพลาสติก เป็น how much? Yes ลูก
Mommy,
ค่ะ
that one is good. And I'm the
ฮะ ไอเดียดีมากเลยค่ะ หมอนหมากาไก่เรา เรือคล็อกนะคะ อลังการค่ะ มาโฆษณาให้เขาฟรีๆนะคะเนี่ย โอ้อ๋อ chopping board เขียง บอกเขียงแต่เซรามิกนะคะ ทุกอย่าง แต่งสวนแต่งบ้านมากันที่นี่ที่เดียวจุใจ นานาสัตว์นะคะ
And look at this one.
What's that? Show me that, please.
A jar.
What for?
For
Drinking?
like
Drink your milk. You want to drink milk in the in the cup like this? Flower.
Mom, look, there's red flower.
How many color?
Red.
You see just less?
Yeah, red
ดูความใหญ่อลังการของเขาค่ะ
and green. Mom, look here.
อันนี้เข้ามาที่สวนข้างหลังกันแล้วนะคะ
Mom, look this way.
ว้า ว big place. <laughs> Yeah. ไปกับมัคคุเทศก์ตัวน้อยนะคะ ไปนำมามี่ไป What's that?
Is what?
Oh, it's wet.
Mom, this what?
นำมามี่ไป มัคคุเทศก์ตัวน้อยพา ไปดู
Mom, what's this one?
What's that they call? ปินดูราคา
I'm not.
How much?
I don't remember. What's this one?
We grab some กลับบ้าน
Man, Mom, it's a giant hole.
What's that?
What?
What's that? Who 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 in there?
No one. There! There, look at this one.
Okay.
There, look.
Oh. ชอบเนาะ
Yeah.
ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเต่ากันค่ะ Come here.
I love water flowers.
นี่เป็นโซนของน้ำพุนะคะ น้ำพุไหลจอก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 นั่นเหมือนเหมือน
Mom, there's a turtle in there.
ใบกล้วย เดี๋ยวเราไปดูกันกล้วยหรือลานหรือตาลหรืออะไรเนาะ
There's not even turtle.
โอ้มีความสุขกับลูกกับเต้า Big turtle. You play with what the waterfall?
Mom.
Come here, see turtle. Come here. ไอเดียดีมากเลยค่ะ อย่าเอาไปไว้ที่บ้านสักอันนะคะ แต่งสวนนะคะเด็กๆ
Come here.
ว้าว้าวผู้ช่วยของเรา
Mama, let's try this.
เสียงเด็กที่ไหนมาร้องเรียก
Let's try this.
You see that? ว้าว ว้าว
Mom, look in this hole. There.
Yeah. ตื่นเต้นกัน
And look there.
You see the big turtle already or not? มาดูเต่าข้างหลังไง Up there.
Daddy.
ซูมราคาเต่ากันให้ดูกันนะคะ ราคาเท่านี้ค่ะ ใครสนใจนะคะ เอาเต่าไว้ในสวนกันนะคะเขาบอกให้ดูตรงนี้ อ๋อ นี่นะคะ เพื่อชำลำไหเต่าสะอาดค่ะ ราคาเบาๆ รูปภาพศิลปะสวยๆอ๋อ จานรองแก้วไง คุณไอเดียนะคะ
Not.
แมทโอ้อยากโชว์
We we buy this.
พรีเซนเตอร์ของเราวันนี้นะคะ
I like
Yeah, you like it, yeah.
this.
อ๋อแม่ชอบตรงนี้ นะคะสินค้าเลิศค่ะ ไอเดียดีมากๆเลยค่ะ
Um, look at these.
โอ้ ให้ แม่ดูอะไร
I got the tea.
Salt and pepper นะคะ
Mom, look.
ไอเดียเขาดีมากเลยค่ะ อ๋อกระแป๋งกระเป๋าเล็กๆอันนะคะ ของเด็กน้อยน่ารักค่ะ ของใส่ถุงใส่เครื่องสำอางสำอาง แก้วน้ำ หน้าตาเด็กๆ จิกุ จานชามให้เด็กอยากรับประทานอาหารนะคะ ดูสิบ้านนะคะ ของแต่งบ้านสวยจริง นี่นะคะ วันนี้ขอบคุณ Virginia Nursery มาก ๆ ค่ะ ที่ให้เราช็อป ได้ดูงาน Create Idea ได้ดูเยอะแยะกับต้นไม้นะคะ ขอบคุณค่ะ ช่วงเก็บตก ขอบคุณ Nursery Virginia มาณที่นี้ด้วยนะคะ ที่ให้พวกเราทุกคนได้เปิดหูเปิดตา กับของแต่งบ้านแต่งสวนสวยๆที่ครีเอทีฟมากๆ ต้นไม้ดอกไม้มากมายที่สวยงาม ให้พวกเราได้มีไอเดียแต่งสวนของพวกเราเอง ที่ลืมไม่ได้ขอบคุณทุกการติดตามของเพื่อนๆนะคะ อย่างไรก็ดีขอฝากรบกวนกด Subscribe ไลค์แชร์ให้กับรายการเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปดีๆต่อๆไปนะคะ เจอกันใหม่คลิปดีๆคลิปหน้า โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
Saturday.